เราจะพาไปกินร้านอาหารที่เราฝากท้องฝากชีวิตไว้ตั้งแต่เราอายุ สิบแปด จนปีนี้กูอายุ สี่สิบสอง แล้วก็จะพาไปชิมทุกเมนูร้านเขาในบรรดาหมูกรอบที่กูเคยกินมานะกับก๋วยจั๊บที่กูเคยกินมานะนี่คือเมนูที่อร่อยที่สุดในชีวิตมันชื่อร้านก๋วยจั๊บบุษกรของเจ๊ป้อมและที่เนี่ย ทุกอย่างอร่อยหมดร้านนี้
รออยู่เนี่ย ปึ๊บ
Perfect
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
วันนี้หลังจากที่สต็อกของเรานั้นได้หมดเกลี้ยงลงไปแล้วหันไปดูทีมงานกู เต้อีเล่ไอ้แบงค์บ้านเรามีสามคนว่างไม่ทำที่อะไรเพราะกูถ่ายกูก็ไม่อยากถ่ายบทสรุปก็คือเราจะพาไปกินร้านอาหารที่เราฝากท้องฝากชีวิตไว้ตั้งแต่เราอายุ สิบแปดจนปีนี้กูอายุ สี่สิบสอง เริ่มกิจการจากเพิงไม้จนวันนี้ขี่เป็นเอสคาร์ขับเปียไปค่ะพี่สาวสุดที่รักที่ไปถึงก็ต้องเอาเงินวางแล้ววิ่งหนีจากร้านก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็จะพาไปชิมทุกเมนูร้านเขาเพราะว่ากูบอกเลยนะในบรรดาหมูกรอบที่กูเคยกินมานะกับก๋วยจั๊บที่กูเคยกินมานะนี่คือเมนูที่อร่อยที่สุดในชีวิตใครจะบอกว่าที่อะไรไม่รู้นะบอกว่าร้านนี้อร่อยสุดแล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อนะเว้ยมันชื่อร้านก๋วยจั๊บบุษกรของเจ๊ป้อมและพี่เนี่ยก็เรียกเจ๊แหม่มและพี่ป้อมดีกว่าเขาเป็นพี่น้องกันสองคนนะแต่เจ๊แหม่มก็จะดูทอมๆหน่อยรสชาติซ่าๆหน่อยแล้วเจ๊ป้อมก็จะเหมือนเมียกูอะแล้วทุกมันคือเจ๊ป้อมเขาก็ไหว้พระเมียกูทุกวันสายโคตรเจ้าแห่งการมู เดี๋ยวก็ไปดูว่ามึงดูว่าการมูมันไปเบอร์ไหนแล้วแต่กูก็มีปัญหาคาใจอย่างหนึ่งนะ
ยังไง
ฝาผนังร้านเขาไม่มีรูปกูอะทำไมไม่มีรูปกูอะกูไม่ดังเลยวะ
ต้องถามแบบ
ก็น่าจะจริงมั้ยไม่ดัง ทำไมวะมีอะไรแบงค์ เออก็จัดไป ก๋วยจั๊บน้ำใสนะเว้ยกูบอกเลยเว้ยกูกินมานะนี่คือเบอร์หนึ่งในใจยังไม่มีใครเปลี่ยนแปลงยังไม่เคยแดกร้านไหนอร่อยกว่าร้านนี้ปกติเราไม่รับไม่รีวิวร้านอาหารนะมันเป็น nature ของพี่นะ
ใช่
เพราะพี่จะไม่รีวิวเพราะว่า concept ที่กูไม่รีวิวร้านอาหารรู้ป่ะเพราะอะไร
เพราะอะไร
กูเป็นคนกูไม่ตัดสินเว้ยคือบางคนก็จะตัดสินว่าแต่ว่ามึงขายราคาสองร้อยเราทำได้เท่านี้
เออ
แม่งโคตรดีละ
เออ
ดีกินได้
เออ
อร่อยคืออร่อยไม่ต้องถามว่าหมื่นหนึ่งหรือพันหนึ่งมันมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะกูมั่นใจว่าทุกคนก็แพงไม่แพงบางทีมันแล้วแต่อารมณ์มันอยากกินด้วยถูกไหม
ถูก
เราก็ไม่คิดว่ามันเป็นยังไงเราก็เลยไม่รีวิวร้านอาหารเพราะว่าถ้ามันอร่อยคือแม่งต้องที่สุดในหลักการการเป็นร้านอาหารถูกป่ะกูพามากินร้านอาหารทุกร้านมา
ถูก
เราเลือกมาคือแบบถ้าร้านนี้ต้องอร่อยคืออร่อยเลยแล้วร้านนี้แม่งคือการันตีได้ว่ากูไปรีวิวให้แล้วกูรู้สึกว่าไม่โดนด่าแน่นอนเพราะอร่อยชัวร์ๆคราวนี้เนี่ยก๋วยจั๊บเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมันเยอรมันยี่สิบกว่าเขาย้ายจากหน้าเอกไพลินเว้ยมาอยู่ท้ายซอยแบริ่งเว้ยอยู่ตรงอูอูอูเขียวกระดาษอะตรงข้ามหูเขียวอะมาทำร้านก๋วยจั๊บ แต่มันเหมือนกับมันยังไงไม่รู้ว่ะดูคนน้อยๆกว่าเมื่อก่อนตอนที่ย้ายมาแต่แล้วเขาก็ย้ายกลับมาอีกย้ายกลับมาอยู่ฝั่งเดิม
อืม
เขาอยู่ฝั่งขาออกไปที่สมุทรปราการตอนแรกเขาย้ายมาอยู่ท้ายซอยแบริ่งมันอยู่ฝั่งขาเข้าใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ใหม่เว้ยพอเขาย้ายมาฝั่งนี้ใหม่เขาก็เปิดร้านมีร้านมีร้านปลาเผาอยู่ข้างตอนตอนก็ขายดีมากเลยนะ
ขาออก อืม
เพียงแต่ว่าก็อยู่ริมถนนน่ะแต่มันก็เล็กแล้วก็ไม่มีที่จอดอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังก็ย้ายอีกสี่ย้ายอ่ะจนย้ายมาอยู่ที่ตรงเนี้ยเลยดีแท็กไปนิดนึงก่อนบ้านเอกไพลินใช่ป่ะเขาจะไปริมถนนเลยแล้วก็มีที่แบงค์หลัง ไปดูเลยถึง
มันต้องรู้ว่าอะไรอร่อย
นู่นอยู่ข้างหน้าแล้ว ก่อนก็อยู่ก็เกิดง่ายๆหน่อยนะ นี่โตโยต้านี่ก็คือดีแท็กใช่ป่ะ ดีแท็กพอดีแท็กก็หมดดีแท็กก็ถึงเลยนี่
อืม
มีการชี้นิ้วไว้แล้วทำไม
<laughs> ไอ้แบงค์มึงเห็นป่ะ
ผมชี้นิ้วทำไม ผมมีกล้องมาด้วยนะวันเนี้ย
สุดยอดเลยแบงค์
ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ตังค์นะครั้งที่แล้วก็เอาให้ให้บอกเมียกูไงป่ะอ่ะก็ต้องฟังครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้เว้ยเรื่องมีอยู่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ป้อมเขาจะไม่เก็บตังค์กูเวลากูกินข้าวใช่ป่ะ
ว่า เออ
กูเล่มึงเอาเงินมาให้พันหนึ่งนะเอาแต่เราวิ่งเลยเพราะไม่งั้นนะเขาอ่ะก็จะไม่ยอมให้เราจ่ายตังค์คือให้ยังไงก็ไม่ยอมรับตังค์เลย
แล้วก็
แสดงว่าวันนี้เราต้อง
กูก็ไม่กล้ามากินเลยสัตว์มึงบ้าปะล่ะเสร็จแล้วกูบอกกูวางเงินไปบอกอีเล่วิ่งกูวิ่งเลยอีเล่จะไปคุยเขาเขาเอานี่เขาก็วิ่งไล่เอาเงินมาคืนกูก็วิ่งหนีเวลาจอดรถเว้ยวิ่งหนีแล้วกูก็ประสบความสำเร็จเขาก็ด่าเลยเอาไว้น่ารักก็ชี้ด่าเลยมึงเฮียไม่ใช่
สามคน ใช่
สุดท้ายเว้ยกูนอนอยู่มาสักห้าทุ่มก็จะเจ็ดโมงเช้าวันนึงเมียกูบอกเธออะเลิกพกเงินนั่นแหละพกเงินก็ทำเงินหายพกเงินหายเหี้ยอะไรก็เอ้าก็เนี่ยพี่ป้อมโทรบอกว่าเธออะมากินข้าวแล้วเขาทำเงินหล่นพันหนึ่งเขาก็เลยโอนเงินมาคืนไอ้เหี้ยมึงดูเนี่ย
ทำเงินตก
เอาไงอะ
วันนี้เราก็ต้องเหนื่อยอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
วันนี้ก็ต้อง
วิ่ง
น่าจะสี่คูณร้อยวันนี้
คราวที่แล้วโต๊ะอื่นเข้าใจว่าอีเฮียเต้เนี่ยแบบว่าเหมือนวิ่งราวอ่ะพอจ่ายตังค์เสร็จก็คือวิ่งเออเหมือนชักดาบแต่จริงๆคือเราเอาตังค์ให้เขาแล้วเราไม่ได้อยาก
ไม่เหมือนแบบชักดาบอะ ต้องวิ่ง
เราอยากจ่ายตังค์
เดี๋ยวโดนไล่คืน
Let's go ไป ฝาผนังร้านเนี่ยมันมีรูปกูเปล่า มึงดูดิไม่มีรูปกูเลยเห็นไหมเอากูดังมากเลยคนดูผมเทปหนึ่งมาแล้วแสนวิวทำไมมันไม่มีรูปผมในร้านคุณครับ คุณรู้ไหมว่าน้องชายคุณเนี่ยเทปหนึ่งมีคนดูแสนคนทำไมไม่มีรูปผมในฝาผนังครับ
โอ้ยถ่ายเลยเอียบถ่ายกูดูดิ
ไม่ไม่ไม่
ถ่ายกูดูดิ
ไม่ดู
มึงถ่ายกูดูดิ
ไม่ดูดิพี่แหม่มพี่แหม่มดูเลยมันไม่มีรูปผมอะ
สวัสดีลูก ถ่ายจะรูปเมียได้ไหมลูก รูปเมียมีเอาไหมได้ขัดใจ
แม่งโทรบอกว่าไอ้เหี้ยพี่แหม่มรู้ว่ามันบอกว่าไง เจ็ดโมงเช้าแม่งบอกเฮียมึงอะเลิกพกเงินนะ
เออ
มึงอะทำเงินหาย เงินหาย โอ้เฮียเลยเมื่อกี้ผมนะตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาเนี่ย
เอามามามา
ผมเล่าวีรกรรมที่ไปถึงกล้องผมก็เลยผมขับรถจากบ้านนะ
เอามาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาร้านก๋วยจั๊บมาร้านก๋วยจั๊บ
มีอะไรกินไหมครับ
เพียบ
เพียบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาอะไรเอาข้าวหมูกรอบมาก๋วยจั๊บ
เอาข้าวหมูกรอบเอาเกาเหลา
หมูกรอบ เออ
เอาพวกปลาเอาปอเปี๊ยะแล้วเอาหมูเต๊ะ
เออ เออ เอาไปอย่างละหนึ่งเลยเออไปนั่ง
เอาที่กินก่อน
ไปนั่งนั่งเดี๋ยวนี้ให้กินน้ำพริกหมูกรอบพี่เขาอร่อยเลย
มีเหรออันใหม่เหรอ
มีเด้ เนี่ย
จัดมาเลยครับ จัดไป เฮ้ย
มา ที่กินอยู่คืออะไร
ก๋วยจั๊บไอ้ไม่ใช่ก๋วยจั๊บน้ำเกาเหลากูบอกให้นะเว้ยร้านนี้นะไม่ต้องปรุงอ่ะ แล้วแดกมันไม่ต้องปรุงมา มึงดูเลือดหมูนะนี่ดูดูดู เลือดหมูอ่ะเลือดหมูจะเป็นนิ่มอย่างงี้ไหมดูส่วนมากมันจะแบบกินบางร้านอ่ะร้านเลือดเขาต้มเลือดหมูอ่ะถ้าคุณเป็นแบบเป็นนักชิมระดับโลกนะแบบกูนะ เลือดหมูที่ดีต้องเป็นเลือดหมูแบบไหน
เป็นเจลลี่เหรอ
เป็นนิ่มแบบนี้
ดึงดึงได้
ดึงแบบนี้
อ่าไม่แข็งไม่แข็ง
เออแล้วทำไม
เราเคย เราเคยเจอเลือดหมูถูกๆที่มันเป็นก้อนร่วน
แล้วมันจะมีอะไรทำไมมันถึงมีร้านเลือดหมูที่เป็นร้านก็ไงเพราะว่าเลือดหมูเนี่ยเป็นก้อนเยลลี่เนี่ยเขาเชือดหมูมาทุ่มหนึ่งสองทุ่มหมูเนี่ยเชือดทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มออกจากเลือดหมูนั้นแล้วมาส่งเลยไม่ฟรีไม่แช่เย็นมันจะเด้งถ้าเป็นหมูเลือดลูกแล้วตอนเช้าเขาไปเอาเลือดที่มันมาเลือดจากเชือดตอนทุ่มหนึ่งเสร็จเอาเลือดออกมาบอกเจ็ดโมงเย็นเจ็ดโมงเช้าแล้วมาทำเลือดมันจะแข็งเป็นก้อนที่เป็นแข็งแข็งไม่เป็นนิ่มอย่างนี้เลือดอย่างนี้เลือดเสร็จต้องมาทำเลือดเลยสุดยอดอ่ะ ลิ้น ลิ้น
ๆไส้
กระเพาะ ว่าก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากเกาเหลาตรงไหนเกาเหลาร้านเนี้ยต้องใส่ไปเนี่ย
มันคือใบ
คนจีนก็เรียกใบยาเขาจะคือใบจินจูไฉ่
เป็นยังไงครับ
จินจูไฉ่มันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งอ่ะเป็นต้นไม้อ่ะแต่ใบมันก็มีความขมนิดหน่อยเผ็ดซ่านิดนึงแต่มันจะดีต่อสุขภาพช่วยให้แบบเลือดลมสูบฉีดครับขอบคุณเขานะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใส่ในร้านอื่นๆ เอาเลย โอ้โห
โอ้ย อิ่มไหมล่ะ
อ่ะเหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อน
มา นี่นี่นี่อันนี้แดดน่าเริ่มแล้ว เฮ้ยหมูเต๊ะกินไปแล้วหมูเต๊ะอร่อยทุกอย่างอร่อยหมดร้านนี้
รออยู่เนี่ย ปึ๊บ
Oh yeah perfect หมูกรอบอันนี้ก็คือ แม่งกรอบแต่ข้างในแม่งไม่แข็งแม่งฉ่ำที่สำคัญก็คือแม่งมีรสคนอื่นทำมาส่วนมากจะจืดหมูมันก็ได้มาตรงกลางมันจืดนะอันนี้แม่งข้างในแม่งเค็ม The best of หมูกรอบ มันคือดีที่สุดแล้วที่หมูกรอบมันจะมีได้ กูว่าว่าอร่อยสุดแล้ว ขอมัสตาร์ดหน่อยครับนี่ไงไอเทมมาบ้านเขามามากินนะ
ค่ะกินกับอะไรอ่ะ ฮะ จริงดิ มาตัดกับปอเปี๊ยะสดเนี่ยนะ
เออเขามีไว้ให้ว่ะ
มันคนละสัญชาติกันนะ
คือลูกค้าเป็นลูกค้าประจำเก่าๆเขาจะรู้เมื่อก่อนเขาตั้งโต๊ะเลยแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงว่ะ ลองอ่ะ ที่มากัดนิดเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยว ลองใส่พริกเดียวนะเป็นไงเป็นไง
เออ
อร่อยด้วยเป็นไง
มันพอดีอ่ะ
มันมาดีนะมันไม่เปรี้ยวนะ
อืม
บอกเลยสุดยอดประเทศไทย
ฟินาเล่
ขอบ้างกี่บาทเนี่ย หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทมันเนี่ย ดูน้ำด้วย อย่างกับภัตตาคาร ดีมากดูนี่ เอาสู่ข้างใน
เพราะมาเจ็ดสิบบาท
อร่อยมาก มา ขอพริกเลยจ้ะ นิดนึง
เขียว
พริกเขียวเฮ้ยน้ำในร้านเนี่ยนะใช่ป่ะน้ำเนี่ย บ้านหนึ่งอาจารย์เมื่อก่อนน้ำก็คือตีมรกตเคยกินป่ะ
สีมรกตเขียวเหรอ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลยไม่ได้หรอกร้านชื่อสีมรกตอยู่ที่ เยาวราชทางเข้าตรงวัดตรงข้ามวัดไตรมิตร น้ำแม่งแบบ
ตัว
บอกเลยแล้วกันว่าพวกมึงควรมากินว่ะรับรองมันไม่ผิดหวังว่ะแม่บอกว่าโปรจากมาล่าสุดเทพสามตาหมูกรอบ เฮ้ย หมูกรอบจริงนี่ว่ะนี่หมูกรอบจริง เราบอกเลยว่าคนทำข้าวอะไรอร่อยทำข้าวอร่อยทุกอย่างต้องอร่อยจริงหรือไม่
ลองดู
ลองดู ไม่มีพลาด excellent
ร้านแม่นี่รอมิชลินอย่างเดียวนะ
ร้านแม่ก็ไม่ค่อยถ่ายใครรายการส่วนมากไม่ค่อยถ่ายร้านตอนเย็นๆเนี่ย ตามนี้อ่ะ อร่อย ขนมหวานสองอันของเราเว้ยนี่ขนมหวานของกูสลิมมะพร้าวกะทิทับทิมกรอบ รู้จักมะพร้าวกะทิไหมผมว่าเมื่อก่อนมันเป็นสินค้ามีราคาสูงสุดเลยนะมะพร้าวกะทิอ่ะเดี๋ยวนี้มันน่าจะราคาไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนนะ มะพร้าวกะทิเนี่ยก็คือว่ามะพร้าวดึงทึกมะพร้าวแก่โตดีมะพร้าวแก่ข้างในมันจะแข็งใช่ป่ะแต่เป็นมะพร้าวแก่ที่ข้างในมันนุ่มเว้ยเขาเรียกมะพร้าวกะทิเป็นเนื้อหนาอย่างงี้รสชาติดีมาก อร่อยจัดแข็ง signature ร้านเขา คนที่อะไรวะแดกร้อนข้างเย็นข้าง
ผสมไปพอดี
แต่อร่อยจริงนะ เวลามาเนี่ยร้านอยู่นี่นะถนนศรีนครินทร์ปากซอยศรีนครินทร์สิบแปด แปลเป็นไทยก็คือว่าเลยแมคโครศรีนครินทร์มาประมาณสักกิโลหนึ่งมันจะมีเออโตโยต้าแล้วก็โชว์รูมของดีแท็ก แล้วก็ไปร้านนี้เลยอยู่ฝั่งขาออกไปปากน้ำคือร้านเนี้ยที่แนะนำมาจริงๆนะเพราะว่าว่ามันคุ้มค่าการขับรถมาว่ะมึงขับรถมาจากบ้านมึงอยู่ลาดพร้าวนะว่ามึงขับรถมากินแม่งกูว่าคุ้มคือมึงจะได้รสชาติอร่อยอ่ะเยาวราชดังๆนะ สู้ไม่ได้นะบอกเลย ตายอะไรมึงอ่ะ ตายดิเห็นไหมแม่เขาก็เกิดพวกมึงอ่ะไม่หาเรื่องเขาด่ามึงหน่อยล่ะมึงก็สบายใจตัด
ก็ช้าจริงเลย
เอ้ยนี่นี่แม่เออ
เออ
ไปพี่ป้อมถามไอ้พี่แม่ถามหน่อยร้านเนี้ยนี่เปิดกี่โมงไปกี่โมง
เปิดสี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่ม
อ่า อืม
เออหลังจากสี่ทุ่มไม่ต้องมานะ
ร้านไม่เปิดแล้ว
และปิดแล้ว
มีวันหยุดไหมแม่
พุธที่สองของเดือน
ไม่เป็นไรมึงมากันอร่อยตามนี้แหละ
เอออร่อยมาเออมามา
คุ้มค่าการเดินทาง
มามามา
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะเมื่อกี้ด่าให้แล้ว
ถ้าแพง
ด่าไปแล้วว่าแพงเอาใครบอกใครบอกแพงไม่ต้องมาไอ้สัตว์
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ้ะ ก็ของมันแพงเธอต้องเข้าใจคุณภาพของของนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะถ้าจะเข้าใจเธอมากินได้เลยนะจ๊ะจะไม่เข้าใจเธออย่ามานะของมันอร่อยแล้วมันก็แพง
ดี
เออ
ตามนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายโอ้ย
เออเจอกันบ๊ายบาย <laughs>